ก็สิขึ้นแต่ไลฟ์อันอื่น หาเงินครบจั่งค่อยสิได้ไปซื้อมันบัดนี้ <laughs> ว่าแต่ได้ส่งเงินไปค่านมค่าหยังหลาน ฌาปนกิจแฮ่งคนตายหลายหลายทางบ้านเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็เสียโอ้ข้อยละวินอยู่กับข้อยเบิดค่าน้ำค่าไฟค่าฌาปนกิจแม่นเบิดเอาโลดจนว่าพิมพ์เงินบ่ทัน <laughs> บ่แม่นกองอัน <laughs> อันนั้น <laughs> บ่แม่นอันอิหยังเกาะเขาว่าบ่แม่นตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ <laughs> หลายแนวหลายอันจนข้อยสมอกเบิดนาย <laughs> อันว่าสิอั่นมื้อนั้นไปเบิ่งโทรศัพท์แล้วล่ะไปเบิ่งอั่นไปเบิ่งอั่นอั่นตอนพาลูกหมู่ไปซื้อตอนพาลูกหมู่ไปซื้อโทรศัพท์นั่นเขาไปซื้อของอั่น vivo สามพันเจ็ดอันนั้นสามพันเจ็ดนี่ค่าสายก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้ได้แต่โตเครื่องบัดนี้เขาก็เลยว่าซื้อสายนำซื้อนั่นซื้อนี่นำรวมทั้งหมดห้าพันพะนะข้อยจนว่าป๊าดว่าซั้นดอกอันโทรศัพท์คุมื้อนี้ได้แต่โตสายชาร์จสายหยังบ่ได้จักแนวบ่ได้อิหยังจักแนวบัดนี้เขาก็เลยซื้ออุปกรณ์ซุมสิได้ไปเสียบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันรวมทั้งหมดห้าพันพะนะข้อยเลยว่าตายว่าซั้นมีเงินสามพันสี่พันเป็นจั่งเป็นซื้อโทรศัพท์บ่ได้ตั่วคันสิมาเป็นจั่งซี้ตั้งแต่กี้ซื้อโทรศัพท์ยังได้อุปกรณ์เบิดซุแนวบัดนี้ซื้อเอาใหม่เบิดแหมได้แต่โตเครื่องแหมไปซื้อกับอั่นอันลูกหมู่นั่นค่าค่าโทรศัพท์นั่นสามพันเจ็ดสายชาร์จอันนั้นอันนี้คิดไปคิดมาห้าพันพะนะข้อยจะจนวินหมองเลย <laughs> เครื่องหมื่นเครื่องหมื่นแหมเป็นตาหน่ายแรงบ่เจ้าว่า <laughs> มันบ่ธรรมดาเนาะคันไปเปลี่ยนบัดนี้ก็ส่ำซื้อใหม่แหล้วเปลี่ยนแปดแปดร้อยคันไปเปลี่ยนบัดนี้คันเขาเอาพันหนึ่งก็สิเป็นพันแปดเท่านั้นแหล้วก็สิได้หาเงินซื้อใหม่เท่านั้นแหล้วคันเป็นจั่งเป็นหาเงินซื้อใหม่คือว่าหั้นล่ะคันสิมาเปลี่ยนแพงบัดนี้เบิ่งแหน่ใช้บ่ทันได้พอข้อยไปเปลี่ยนมื้อวันที่เท่าใดนี่แหมจั่งใดจั่งค่อยอั่นบวมแล้วบัดแหมแบตเตอรี่แหมโอ้ยอมพันแรงขี้ร้ายขี้เหร่ก็ได้พอปีแหน่ก็ไคอันนี้บ่พอปีสิเบิดเงินอีกแล้วหั้นแหมโอ้ยข้อยละหน่ายแรงแต่แนวสิเบิดหน่ายหน่ายหน่ายพักผ่อนพักผ่อน <laughs> พักผ่อนก็เคียงอื่นยังมีต่ออีกอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อวานนี่คนอัน อันนั้นจนวินเบิดจนวินมองเบิดหาเหรียญ หาเหรียญมาขึ้นไลฟ์ มา เออมานี่มามานี่มาลูกมา มานี่ให้ผู้กองเบิ่งเบิ่งแมวข่อยผู้กองเบิ่งแมวข่อย เบิ่งแมวข่อยงามบ่เจ้าว่ารอบ่พุ่นน่ะเบิ่งดูแมวข่อยสวัสดีครับ ผมเสือครับมารายงานตัวครับ บายสวัสดีผู้กอง ผู้กองเบิ่งแมวข่อยด้วยรอบ่เจ้าว่า รอบ่แมวข่อย ตัวบักใหญ่ยาวครึ่งหนึ่ง ข่อยอาบน้ำให้อย่างดีมัน ข่อยอาบน้ำให้อย่างดีข่อยอาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง อาบน้ำให้เขา ฟอกสบู่ฆ่าเห็บฆ่าเหาให้เขาประจำ เพราะว่าข่อยต้อง รักความสะสะอาดให้แมวข่อยเป็นโรคภูมิแพ้ ข่อยย้านข่อยนั่นพุ่นมันมาวนข่อยอีกหรอก เออ อาบน้ำให้เขาประจำ อาทิตย์ละครั้ง โอ้ย เหงื่อไหลไคหน่อยพี่น้อง ข่อยร้อน ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนมากร้อนมาก